Oh, hot.
<laughs> We are nearly there. Stop for the sandwiches
And coffee.
and coffee. And เคยกินอะไรหนู Crepes, big crepes.
Oh man, look at the mess. I've seen the van.
Hello. We are going to
Bognor Regis, Butlins.
Butlin.
No.
What are you eating, Corey?
No, Daddy's Crippies.
Cheesy crisp.
Cheesy crepe. Oh. How far from here?
50, 60 miles maybe. 60 miles.
Mile away. And look the weather.
Taste the ham.
<laughs> It's English weather.
No, taste the ham.
Okay, เดี๋ยวเอาให้ลูก
Not too hot now.
อ้าววางได้ อ่ะ
I'm bored.
ไม่เป็นไรอ่ะ ซื้อแฮมมานะคะ Ham sandwiches from Costa อร่อยไหม
Yeah.
อร่อยครับ ทุกคนป่วยนะ เป็นแอะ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  coughing.
Yeah, Mummy's just coughing.
อ๋อ ตอนนี้จอดอยู่ที่ service นะคะ service ก็จะมีปั๊มน้ำมันอะไรต่ออะไร
Yeah.
ค่ะเพื่อนๆ service อันนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นเล็กๆนะคะ ฝั่งนู้นนะคะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วเข้ามาก็เป็นปั๊มน้ำมันแล้วก็เป็นลานจอดรถนะคะ แล้วก็ด้านในฝั่งนู้นเป็นแมคโดนัลล์นะคะ ขายแมคโดนัลล์แล้วก็อันนี้เป็นร้านกาแฟของอังกฤษนะคะ Costa แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็ขายโดนัทนะคะ Krispy Kreme นะคะ ก้อนละ 3 ปอนด์นะเพื่อนๆ แล้วก็ร้านขาย magazine นะคะ เดินทางกันต่อเลยค่ะ
We are arrived at Butlins.
Butlins.
What do we do?
It's the main entrance.
A button.
มาถึงแล้วค่ะทุกคน Butlins นี่สวนสนุกสวนน้ำอยู่ตรงนี้
What button?
เราได้
Oh, it's for your
เช็คอินแล้วนะคะ เราจะมี wristband ให้ด้วยของผู้ใหญ่นะเดี๋ยวมาดูกันนะก็มีโบรชัวร์ว่าอีสเตอร์เทศกาลอีสเตอร์นะคะ ก็มี service ว่าต้องโทรอันไหนแล้วก็มี wristband ให้ wristband สำหรับใส่ให้ผู้ใหญ่นะ เด็กไม่ต้องใส่นะคะเพราะเราอยู่ถึงวันศุกร์แล้วก็มีการ์ดให้ แต่ว่าการ์ดเนี่ย ห้องเนี่ยเขาจะล็อกถึง 4 โมงนะ ยังเข้าไม่ได้ถึง 4 โมง โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็คลิปนี้มีเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวเช็คอินได้แล้วจะมาโชว์ห้องให้ดูนะคะ ห้องก็เป็นห้องที่เราจองมาแบบราคาถูกนะทุกคน <laughs> เราไม่ได้จองห้องแพงๆมานะจองแบบถูกๆมา โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เป็นห้อง standard นะคะ อยู่ที่ Oyster Bay นะคะ Gellerman Way เบอร์ 9 นะเพื่อนๆ เข้ามาก็จะเป็นห้องครัว แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวให้ ของยังไม่ได้เก็บ มีเตียง double bed นะเพื่อนๆ แล้วก็มีตู้ใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็มีไอ้ iron board แล้วก็มีเตารีดให้ด้วยนะทุกคน เตารีดอยู่ข้างล่างนะคะ ครัวนะคะ ก็มี sink ให้ มีผ้า อู้ผ้าใหม่ด้วยนะ เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย ผ้านะคะ แล้วก็มี kettle นะคะ แก้วไวน์แก้วน้ำ ชากาแฟ จานถ้วยนะคะอ่างล้างจานก็มี dustpan นะเพื่อนๆว่าไม่ได้เปิดไฟนะ เปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อน มี toaster ให้นะสี่อันเลยนะ ก็มี hob นะคะ เป็น hob ไฟฟ้า ตู้เย็นค่ะเพื่อนๆ ช่องแข็ง ช่องธรรมดา แล้วก็มีเตาอบให้มี tray ให้ด้วยนะ โอ้ดีข้างบนวิ่งกันสนั่นเลยละช้อนส้อม ก็มีช้อนนะ ช้อนจาน ช้อนส้อมมีดนะคะ แล้วก็มีจานกระทะให้ทำกับข้าวได้นะตอนเช้า อาหารเช้านะคะ ไม่มี washing liquid อันนี้เรามีชากาแฟให้นะเพื่อนๆ นม
No, no,
อ้าวไดโนเสาร์ก็ไปนอนแล้วนะคะ ที่เตียง double bed เข้ามาข้างใน อันนี้เป็นกระจก <laughs> อันนี้แล้วก็เป็นห้องเตียงคู่นะคะ double bed นะคะเพื่อนๆ ก็มีชั้นวางเสื้อผ้า มี radiator
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ เครื่องเล่นเนี่ยค่ะ รถบัมป์เนี่ยค่ะ <laughs> สนุกมากเลย ก็เครื่องเล่นส่วนมากก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม จะมีบางตัวเท่านั้นนะคะ ที่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็คิวไม่ยาวด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่กดเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ